เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูได้รับแจ้งว่ามีเด็กถูกทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บ จึงได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่ามีชาวบ้านกำลังอุ้มเด็กที่ได้รับบาดเจ็บออกมาขอความช่วยเหลือ เบื้องต้นได้นำเด็กที่ได้รับบาดเจ็บ 3 คนมายังสถานีตำรวจนครบาลประชาชื่น ตรวจสอบพบว่าเด็กคนโตอายุ 5 ขวบได้รับบาดเจ็บ เป็นแผลฉกรรจ์ที่หัวไหล่ขวามีลักษณะทรุด คางมีรอยเย็บ แล้วก็มีการโดนทำร้ายร่างกายหลายครั้งก่อนหน้านี้ ส่วนอาการเด็ก 5 ขวบตอนนี้ปลอดภัยแล้ว ส่วนเด็กอีก 2 คนคืออายุ 6 เดือน 1 คน อายุ 7 เดือนอีก 1 คน ทั้งหมดอยู่ในบ้านเดียวกัน ตอนนี้นำตัวไว้ที่สน.ประชาชื่น คุณป้ามะลิสงวนชาติเพื่อนบ้านบอกว่าพี่เลี้ยงคนนี้อายุประมาณ 50 ปีแล้ว อาศัยอยู่กับลูกของตัวเอง 2 คนสำหรับเด็กคนโต แม่มาฝากเลี้ยงไว้ ส่วนเด็กอีก 2 คนแม่มาฝากเลี้ยงไว้แต่ก็หนีไปเมืองนอก ส่วนเด็กคนที่ 3 แม่ของเด็กก็นำมาฝากเลี้ยงไว้เหมือนกัน ส่วนพฤติการของพี่เลี้ยงคนนี้มักจะได้ยินเสียงตีเด็กเป็นประจำ จนเด็กร้องไห้เสียงดังสนั่นพอเข้าไปช่วยก็พบว่าตาเขียวคางแตกแล้ว ต่อมาทางด้านพันตำรวจเอกสัญญาอุบลวิรัตนาผู้กำกับการสน.ประชาชื่นเปิดเผยว่าเมื่อช่วงเช้าได้มีการคุมตัวพี่เลี้ยงเด็กคนดังกล่าวเข้ามาสอบปากคำแล้ว เจ้าตัวที่เป็นพี่เลี้ยงเองให้การรับสารภาพว่ามีการตีเด็กชายวัย 5 ขวบจริง ซึ่งเป็นการตีสั่งสอนเพราะว่าเด็กดื้อ ซึ่งตัวพี่เลี้ยงเองก็อ้างว่าตนเองเพิ่งจะเปิดสถานที่รับเลี้ยงเด็กได้ไม่กี่เดือน ในห้องมีเพียงตนและก็ลูกชายวัย 10 ขวบอยู่ด้วยกันเนื่องจากว่าหย่าร้างกับสามี ก่อนหน้านี้มีอาชีพรับจ้างทั่วไป ก่อนที่จะมีการรับเลี้ยงเด็กและมีการเปิดเพจรับเลี้ยงเด็กผ่านทาง Facebook เบื้องต้นมีการแจ้งข้อหาในความผิดฐานทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำรับอันตรายสาหัส เพราะตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวพุทธศักราช 2550 และจะได้มีการส่งศาลอาญารัชดาในช่วงบ่ายวันนี้ ส่วนเรื่องการเปิดรับสถานะรับเลี้ยงเด็กต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบว่าได้มีการขออนุญาตถูกต้องหรือไม่ หากไม่ได้รับอนุญาตก็จะมีความผิดเพิ่มเติมต่อไป